สวัสดีแฟนๆ Standard Pop Thailand ด้วยนะครับ ผมผมกลัฟ คณาวุฒินะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง Coffee Minute with กลัฟ คณาวุฒิครับ ถ้าเป็นเครื่องดื่มกาแฟเนี่ยผมจะติดแบบสไตล์คนไทยครับผมชอบกินกาแฟใส่นมครับ <laughs> เอาจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยติดกาแฟมากเท่าไหร่ครับผมถ้ากินก็ประมาณหนึ่งแก้วต่อวันหรือไม่ก็สองแก้วอะไรอย่างงี้ไม่เกินครับผมอืม ให้คำว่า เริ่มสิ่งใหม่แล้วกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งผ่าน ปีใหม่มาด้วยเนาะเราก็ได้ทำอะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะในปีนี้ครับผมแล้วก็ยังจะมีโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับตัวเราด้วยและเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนด้วยก็เลยให้คำว่าเริ่มสิ่งใหม่แล้วกันครับ อืมแตกต่างเยอะครับผมอย่างแรกเลยคือเรื่องของภาษาครับผมด้วยความที่ เราก็ไม่ใช่ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยนะครับผมพอเรามาทำงานกับคนที่เป็นต่างชาติเนี่ยเราก็ต้องใช้ skill ภาษาอังกฤษของเราให้มากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับผมในการทำงานกับคนต่างประเทศนี่รู้สึกว่า ถ้าเกิดเขานัดสิบโมงเนี่ยครับผมเกือบเกือบเก้าโมงห้าสิบอะไรเงี้ยผมเราควรจะพร้อมที่จะรอทำงานได้แล้วครับหลังจากที่ร่วมงานกับ Gucci มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้เราเรียนรู้เรื่องของ เอ่อความเข้าถึงแล้วกันครับผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรามองว่าแบรนด์ Gucci เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนอาจจะเข้าถึงยากนิดนึงด้วยความที่แบบเป็น high brand ด้วยและเรา ยังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงาน Gucci เราเลยมองว่าการที่จะได้มาเข้าถึง Gucci หรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆเลยครับผมแต่พอเราได้มาร่วมงานเราได้มารู้จักแบรนด์ Gucci จริงๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่า มันเป็นแบรนด์ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยมากๆเลยครับตอนแรกที่เราแบบไม่ไม่กล้าที่จะแต่งตัวหรือว่าอะไรเงี้ยพอเราได้มารู้จัก Gucci จริงๆเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึก อยากจะแต่งตัวหรือว่าอยากจะรู้จักเกี่ยวกับแฟชั่นในวงการมากยิ่งขึ้นด้วยครับผมและรู้สึกว่าตอนนี้กลายเป็น Gucci มาอยู่ใน everyday look ของผมไปแล้วครับ ช่วงนี้ผมกำลังอินอยู่กับเรื่องเพลงครับผมเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้ทำงานกับศิลปินหลายๆท่านนะครับผมทำและหลายๆท่านเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มี passion ค่อนข้างสูงเลยครับผมแล้วพอเหมือนกับว่าเราได้อยู่ใกล้ๆบ่อยๆเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าซึมซับซึมซับมาแล้วกันครับผมเลยรู้สึกว่าช่วงนี้มี passion เรื่องเพลงมากๆเลยครับเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งไว้ต่อไปคือ อืมอาจจะอยากลองทำหลายๆอย่างให้ครบก่อนแล้วกันครับผมก็เลยรู้สึกว่า คือในวงการเนี่ยเราเคยผ่านแค่งานแสดงมาอย่างเดียวครับผมกับงานเพลงบ้างประปรายแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังมีอีกหลากหลายอย่างมากๆเลยครับผมในวงการที่เรายังไม่เคยได้ลองทำและอยากจะลองทำดูครับ